คำถามนี้นะคะ แล้วก็อยากจะกอดแน่นๆเลยอ้อมบอกเลยว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกนี้ทุกคนแหละอ้อมก็เป็นมาก่อน คืออ้อมเป็นกรดไหลย้อนนะเป็นเป็นหายหายเรื้อรังมาเกือบห้าปีนะคะ แต่ก่อนนี่คือแบบหูสิวขึ้นกรอบหน้าแล้วก็โทรมมากแล้วก็ผมงอกเยอะมาก เพราะว่าการที่เราเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยแล้วเราแบบรักษาไม่ตรงจุดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดอาการร่างกายอักเสบแล้วก็เครียดนะคะ อ้อมเนี่ยตรวจร่างกายทุกปีเม็ดเลือดขาวอ้อมนี่สูงปรี๊ดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าร่างกายของอ้อมค่อนข้างจะอักเสบมาก อ้อมมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเสื่อมด้วยนะคะ คือยกของเนี่ยถ้าเกินสองกิโลครึ่งนะอ้อมบอกเลยว่ามันจะมีอาการชาตามปลายมือแบบมันจะมีเหมือนเข็มจิ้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 มอยู่ตรงปลายมือแล้วก็ชาขา มีเนื้องอกด้วยนะคะ ประมาณแปดเซนที่มดลูก แต่ว่าก็คือแบบมันไม่ได้โตขึ้นนะ แต่มันก็จะมีอาการอืดท้องแน่นท้อง แล้วพอมาเป็นกรดไหลย้อนด้วยนะอ้อมบอกเลยว่ามันแบบทรมานมากๆเลยค่ะ โอ้โห แล้วโกรธตัวเองแบบรู้สึกว่าทำไมมันจะต้องมาเกิดเกิดที่ฉันอะไรเงี้ย หรือว่าอุ้ยเหมือนคนจะแบบตายทั้งเป็นเครียดอย่างเงี้ย มันมันเป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่อ้อมบอกเลยว่าเราอ่ะจะต้องพยายามนะคะ เปลี่ยนมุมมองแล้วก็วิธีคิดให้ได้นะ ถ้าอยากจะหายจากกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยคิดว่าเออแบบโลกนี้มันเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ย มันเหมือนกับเป็นคำแบบสั่งไปแล้วว่าเฮ้ยโลกนี้มันร้ายแรงอะไรเงี้ย มันอันตราย มันมันทรมาน มันโมโห จริงๆจริงๆมันก็เป็นจริงๆแหละ แต่ว่าเราคิดแบบนี้นะ อ้อมบอกเลยว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเครียดค่ะ แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีความ จากที่อ้อมเคยคิดแบบนี้นะ อ้อมก็เปลี่ยนมาเลยว่า เออการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย ข้อดีของมันเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ อย่างที่อ้อมหาเจอนะ หนึ่งคือ หนึ่งคือเราจะต้องแบบมาใส่ใจหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายมากขึ้น ทำให้เรารู้เยอะขึ้นค่ะว่าสิ่งไหนดีกับร่างกายและสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อต่อร่างกาย แล้วจะบอกว่ากรดไหลย้อนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะทรมานแต่มันก็ยังไม่ใช่โรคร้ายนะคะ ถ้าหากว่าเราดูแลเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายแล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบแบบปกติได้ การใช้ชีวิตปกติเนี่ยก็ต้องมาดูดีๆนะ คือบางครั้งเนี่ยให้เราคิดนะว่าการเป็นกรดไหลย้อนนะคะ มันไม่ใช่โรคที่แบบว่าจะเกิดขึ้นมาได้เลยนะ มันต้องมีอะไรที่เราทำแบบผิดปกติมากๆ จนทำให้ร่างกายของเราประท้วงค่ะ เช่นอย่างอ้อมนะ อ้อมเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ อ้อมก็กินยาแก้ปวดค่อนข้างเยอะมากนะคะ คือ คือถ้าไม่กินเนี่ยคือมันจะปวดแบบปวดมากค่ะ แล้วก็แบบมีปัญหาแน่ๆ แล้วอ้อมก็ไม่เลือกที่จะผ่าตัดค่ะ อ้อมก็เลยเลือกที่จะกินพวกยาแบบรักษาปลายประสาท หรือว่ายาแก้ปวดอะไรที่มันแรงๆ และอ้อมไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการกินยาที่ถูกต้องนะคะ ก็คือยาบางอย่างเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องกินพร้อมอาหาร ก็ต้องกินพร้อมมื้ออาหาร ไม่งั้นมันทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็กัดในกระเพาะทำให้เกิดการเป็นแผลได้ พอกระเพาะเราเป็นแผล มันก็ยิ่งย่อยไม่ดี ย่อยไม่ดีมันก็อืดมันก็แน่น และความเครียดเนี่ยตัวสำคัญมากเลยค่ะ ความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุของทุกโรคเลยนะคะ พอเรารู้สึกว่าร่างกายเราเจ็บปวดนะเราจะเครียดมาก พอเครียดมากนะ กระเพาะมันก็ไม่ย่อยนะ ลองสังเกตไปหาอ่านได้ค่ะ กระเพาะเราเนี่ยถ้าเครียดเยอะเนี่ยมันเกร็งนะ แล้วมันก็จะแบบย่อยไม่ดีด้วยนะ พอย่อยไม่ดีใช่ไหม ร่างกายก็ขาดสารอาหาร แล้วก็ลำไส้ก็ไม่ดี มันก็เกิดการสะสมของพวกจุลินทรีย์ที่ไม่ดีทำให้เกิดกรดเกิดแก๊สดันขึ้นมาอีก คนเป็นกรดไหลย้อนก็จะมีอาการแบบจุกแน่นเสียดนะคะ หายใจไม่อิ่ม อ้อมเนี่ยเป็นถึงขั้นว่า กลืนน้ำไม่ลงนะคะ อ้อมก็เลยต้องไปหาคุณหมอแล้วก็รักษาโดยการส่องกล้องแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารของเรา ซึ่งอ้อมจะบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยแพงนะคะ ไปแต่ละครั้งนี่คือก็ก็คือหลายบาทอะค่ะ แต่ว่าการการที่กินยากับคุณหมอเนี่ยมันก็จะช่วยให้อาการที่แบบเจ็บปวดเนี่ยหายไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้หายนะ เราก็ต้องมาปรับพฤติกรรม ส่วนตัวอ้อมนะ อ้อมชอบกินเกี่ยวกับเรื่องของวิตามิน แล้วก็สมุนไพร อันนี้คืออ้อมกินจริงๆ เพราะว่าคือแบบอันหนึ่งเลยนะ คืออย่างกระเพาะอาหารหรือว่าการย่อยเนี่ยมันก็มีพวกขิงสกัดหรือสาหร่ายเกลียวทองอะไรที่มันช่วยได้จริงนะคะ จากที่อ้อมทดลองกินแล้ว แล้วก็อย่างพวกที่แบบความโทรมอะไรเงี้ย พอเราเคลียร์ลำไส้เรากินพวกพรีและโปรไบโอติกนะคะ ให้ลำไส้มันมีการขับถ่ายดีเนี่ย ร่างกายเราก็พร้อมที่จะฟื้นฟู เราสามารถเติมสารอาหารเข้าไปในร่างกายของเราได้แบบรอยเหี่ยวรอยย่น คือจะสังเกตว่าถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนนะ มันมีอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่กล้ากิน สองคือเราทรมาน สามคือมันขาดสารอาหาร ผมก็งอก หน้าก็เหี่ยว สิวก็ขึ้นเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยอ้อมก็จะดูแลเรื่องกรดไหลย้อน ฟื้นฟูเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ แล้วก็เสริมด้วยอาหารเสริมค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราแบบสามารถดูแลร่างกาย อ้อมถึงบอกว่าให้เราลองปรับวิธีการคิดนะคะ จากที่บอกว่าโลกโลกนี้เหมือนตายทั้งเป็นใช่ไหมอ่ะเราก็มาดูว่า ประโยชน์ของโลกนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ส่วนวิธีการกินหรือการดูแลยังไงเนี่ยเพื่อนๆอยากรู้ก็สามารถถามมาแชร์กับอ้อมได้นะคะ เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวอ้อมก็จะตอบในมุมของคนที่เคยเป็นผู้ป่วยด้วยกัน ซึ่งตอนนี้อ้อมบอกเลยว่าอ้อมก็สามารถที่จะกินกาแฟได้นะ จากที่แบบต้องงดกาแฟกินมาเป็นปีๆเลยอะค่ะ คือกินไม่ได้กินแล้วอึดและนั่น ตอนนี้ก็ยังกินกาแฟได้ กินข้าวขาหมูกินข้าวมันไก่ได้ปกติค่ะ แต่เราจะไม่กินเยอะจนเกินไปถูกไหม เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นน่ะมันทำให้เกิดปัญหาตามหลังได้ เราก็จะกินในปริมาณที่พอดีมากขึ้น สุดท้ายอ้อมก็ขอแบบให้กำลังใจนะคะว่าขอให้หายจากการเป็นกรดไหลย้อนไวๆนะ เป็นได้ก็หายได้นะคะ อ้อมก็ยังพูดอยู่คำเดิมนะ